ລຸງແມ່ນລູກສິດຂອງເพิ่นบ่
แม่นนี่
โอ้ ຊື່ເກັ່ງເນາະ.
เจ้า
ໂດຍໂດຍໂດຍ.
สอนหัวหีน่ะ อยู่ป.5เอ้ยอยู่ป.1เรียนอยู่กองลังวัด <laughs> คน
โอ้เดี๋ยวนี้นี่แม่นเพิ่นเป็นผู้มาสร้างนำพาสร้างบ่
สร้างแล้วก็ครูจวนนี่มา
คนน้อยกินมักลอดบ้านนี่นะ <laughs> สมบ่ สมบ่ เจ้า
เฮียนเอกลาแอนแอน
สบายดีป้า
นางเฮียน
เที่ยงนาลุงเก่งเนาะสบายดีลุงเก่ง
สบายดี
สบายดี โอ้นอนอยู่พี่ได้บ่ลุง
นั่นสิแท้
โดย
จำสิ
โอ้เฮ็ดบ่ซ่อนมันตนบ่
ก็เนี่ยไปซ้อมเนี่ยมันตายแดดใจบางกี่เนี่ยมันตาย
โดยโดย โอ้ลุงพอดีมีลุงบุญคงที่อยู่สหรัฐอเมริกาพุ่นแหละ
บุญคง
เพิ่นให้มาซอกหาลูกศิษย์เพิ่นว่ามาทำหา
ผู้บุญคงบ่
โดยโดย
ผู้บุญคงผมมาสอน
โดยโดย
พ่อนี่บ่
ลุงเป็นลูกศิษย์ของเพิ่นบ่
แม่นนี่
โอ้ชื่อเก่งเนาะ
บ่หาก็ไปเฮียง
เจ้า
โดยโดยโดย
ผู้บุญคง
ดีใจแล้วได้มาเจอลุง เพิ่นซอกหาเพิ่นมาอยากให้มาถามข่าวว่ายังสบายดีอยู่บ่หรือว่า
ยังสบาย
โดย
หมู่ก็ยังแต่ลุงนี้กับเมื่อกี้หันหมู่เดียวกัน
โดยเป็นลูกศิษย์อาจารย์บุญคงนั่นบ่
แม่น
โดย
นั่นก็ตายไป้เบิดแล้ว
โอ ดีใจนะ
เฮาคูเฮาบุญหันเฮาเดียน
แม่น แม่นเพิ่นก็ถามหาอยู่เพิ่นถามหาอยู่ชื่อเศร้าแด่ลุงเศร้าแด่แม่นบ่
ตายไปเบิด เช้าให้ยังเช้าเขาสัมภาษณ์นี่
ยั งบ่โอ้ดีแล้วซะนะ
ยัง เมื่อเช้ายังในเขากี้หัน
โดย
ภาษี
โดยเพิ่นรอท่าเบิ่งอยู่ได้แน่รอท่าเบิ่งอยู่นี่เบิ่งเพิ่นเบิ่งอันนำโทรศัพท์นี่แหละเพิ่นอยากเห็นลูกศิษย์ว่าสบายดีอยู่บ่หรือว่าย้ายไปอยู่บ่อนอื่น
สบาย อยู่สบายดี
โดยโอ้แข็งแรงเนาะ
เพิ่นอยู่ไสเพิ่น
อยู่อเมริกา
บ้านภูอยู่ไกล
อยู่แคลิฟอร์เนียอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียเพิ่นให้มาซอกหามาเช็คอะไรมาภาพ
เป็น
มาเบิ่งมาเห็นกับตาเลย
เขาเฮียนครูที่สอง
โดย
ครูที่สองครูอิดนั่นครูบันปูนนี่ลุงเขาสำราญสอนหัวฮีน่ะ
โดย
อยู่ป.5อยู่ป.1เฮียนอยู่กองลังวัด
<laughs> เรียนอยู่วัดเด้เนาะแตะกี้น่ะเนาะ
เฮียนอยู่กองลังวัดแล้วก็ย้ายโรงเรียนมาหันแล้วก็เพิ่นนั่นแหละหาเฮ็ดนะ
โดย
โรงเรียนมานะ
โดย
โรงเรียนเดี๋ยวนี้เนี่ยเพิ่นเนี่ยมาก่อก่อนนะ
โอ้เดี๋ยวนี้นี่แม่นเพิ่นเป็นผู้มาสร้างนำพาสร้างบ่
สร้างแล้วก็ครูจวนเนี่ยมานั้น
กูไปอาปะไปเฮียง
ไปเล่นเที่ยง
ได้มาเห็นแล้วเด้อเงินลุงเก่งหรือว่าเฒ่าเก่งเนาะ
ยังอยู่นี่แหละ
เป็นนักเรียนสมัยแตะกี้
ให้อยู่หน้าอย่านอนที่
เพิ่นนอนอยู่ไร่อยู่นาพี่เลย นอนประจำอยู่พี่แล้วเนาะ
เพิ่นพาไปเอาไม้คันพุ่งก็นักเรียนพาไปเอา
ไปสนองขึ้นไปถึงหาเพิ่น ໂອ້ຍ ສະບາຍເນາະ อยู่พี่นะเนาะ โอ้ ປຸກຜັກບົວ ซันแอป
ฉันแอบเขาหน่อย
ป่าเด้ ป่าเด้
ทำมัน
โอ้ ซ้ำมันอยู่พุ่น
โอ้ย
โดยโดยโดย
สามัน
มันยังลุยคนอื่นหรอก
คนน้อยกินมักลอดบ้านนี่นะสมบ่ สมบ่
สูงแล้วคนปั่น
เจ้า
เออ
พอได้ว่าได้มาฮอดมาถึงเรา จะให้ลุงเล่าประวัติแน่และจะให้ลุงพาไปหาหมู่หาคู่รุ่นเดียวกันนะ เพราะว่าเพิ่นอยากเห็นว่า
ผู้เอาว่าลุงกี้นะผู้
อยู่บ้านบ่ยังแข็งแรงอยู่บ่ หรือว่าย้ายไปอยู่บนอื่นแล้วเนาะ
ทีนี้อยู่บ้านเนี่ยหมู่เดียวกัน
โดยผู้เสียนั่นการ
นางลุง
เป็นพยานเนาะ
เป็นญาติไปปัวอยู่เวียงก็ตายอยู่
โดย
ผู้นั้นก็ตายอยู่บ้านเนี้ยเขาบุญทันเขาเรียน เขาเรียนในตายก่อน
โดย
หาบุญทันนี่ตายรุ่นนี้แล้วก็เผาผู้อีกโรงเรียนของอีกก็หาคนละอายุ10 ปลายปีแล้วเด้ดอกเขาโรงเรียนบ่ได้เรียนแต่75มาโรงเรียนปี75
โดยเพิ่นมาซ่อนนี้ปีใด
75
75เพิ่นเริ่มมาเนาะ
75เขา76เนี่ย
แต่สมัย
76เนี่ยครูบุญโคกมาสอนเนี่ย
โอ้ยังจื้อน้าเพิ่นใดบ่
อยากลืมเด้
ลืมแล้วเนาะ
คนต่ำคน
โอ้โดย
ทันครึ่งนี่นะ
โดยพอดีว่ามีรูปมาให้เบิ่ง
มาเบิ่งดูเพิ่นนั่นลืม
เพิ่นคิดฮอดหา
เพิ่นก็ยังจื้อได้อยู่เนาะคิดว่าเพิ่นไปสอนอยู่เชิงนาว่าน้องไข่ที่ต้องไปสอนอยู่น้องไข่แล้วก็ไปแต่หุ่นแล้วก็บ่ได้ยินข่าวยินข่าวแหละแม่น
แม่น
แม่นเนาะ โดย
หัวก็งอกนั่นเนาะเฮาแล้วเด้อายุมัน70แล้วนี่
ประมาณนั้นบ่เพิ่น
นี่ลุงนะ
70บุ้ง70
โดย
เพิ่นก็มาสอนเนาะของเป็นครูเนาะ
อย่าบอกว่า
เก่า
หนึ่งอีลงมาเอ้ย
นะพ่
ลักกินขนม
อลุงนี่ก็หูก็เรานะ ได้อยู่ร่วมกัน
ตะกี้เฮียนหนังสือก็เฮียนอยู่ตามวัดตามวาแหล้วเนาะ
เฮียนอยู่วัดโรงเรียนแล้วก็มาสร้างโรงเรียนใหม่นี้ โรงเรียนตอนเดี๋ยวนี้นี่ก็มันบ่ค่อยเยอะเป็นผู้หาผู้สร้างป่าสร้างขึ้นมา
โดยเป็นผู้เริ่มต้นเป็นผู้บุกเบิก เนาะ
โรงเรียนใหญ่เลยเนาะไปดูนั้น
โดย โอ้
เอาไว้ไหมอ่ะ
เพิ่นคิดฮอดหา
จับเอา
เลยมาซอกหาลุงนี่แล้วยังแข็งแรงอยู่เนาะ
อืม
นอนอยู่ให้สวนพี่เลย เฮ็ดสวนมันแด้
เฮ็ดสวนมัน
โอ้ยังแข็งแรงหลายซะนะ
อายุ60ปลายแล้วเด้
10พอได้แล้ว
เกิด61 1961
1961
อายุ10ปลายปีนี่มาเข้าโรงเรียน เพราะว่าหันเพราะว่า ศึกบุญเนาะ
มานั้นก็กำลังปลดปล่อยเนาะ
ตอนเขาโรงเรียนอยู่ของหลังวัด
ลูกก็ยังบ่ทันได้เกิดเท่าใดช่วงนั้นนะ
ครูจัดนี่รู้จัก
อืม อืม
ก็ครูจุนเป็นผู้มาสอนผู้ที่สาม
โดย
ครูจุนเราครูศรีสมังครูยังได้หลายมาสอน
ลายลุ้นเนาะ
หลายรุ่นมาสอน
เพิ่นก็ฮู้ครูสิ้นเด้ ครูสิ้น ครูสิ้นนั่นแหละ ว่าเสียแล้ว
ยินละเลนั่น
แม่นทำ
ครูชิ้นก็ อยู่นั่นแหละนะครูชิ้นครู
ดงมันนั้นเด็ก
นะ ครูคำสิง ผู้หนึ่งอยู่คนทองนี่นะมีไปสหรัฐคือกันนี่ก็ได้
โดย
ครูคำสิง เพิ่นได้ลูกจากคนแล้วเนาะ
ยากมา
ก็บ่ได้ทำเพิ่นละเอียดมีได้ทำอยู่นำกล่องนี่แหละทำได้ลูกจากคนแล้ว แห้งๆอยู่บ่ทำอยู่ในกล่องนี่แหละนะที่เอาอันนั้นไปให้เพิ่นเบิ่ง ส่งไปให้เพิ่นเบิ่ง
ปูนะคะ
ลูกก็เห็นแล้ว
เอ้ยบ้านมา
บ่ บ่เห็น
เอาภาพมากัน
แม่น
เรียนแอกกีฬาก็แขนจุดโคตรอย่างนี้คุณบุญคง
โอ้
เรียนแอกกีฬาแอน แอนคือ
สบายดี ปะ
ป้า ไม่เอาเลย
มีแต่เป็นครอบครัว
ป้านะมองดูดิ บัดดี้ปะเลย
นี่จะเป็นครอบครัวของ
บัดดี้ปะ
ลุงเก่งหรือว่าพ่อเก่ง
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังแข็งแรงดีอยู่เฮ็ดสวนมันอยู่ เนาะ
ชื่อเก่ง
โดย
อ่ะ อ๋อนี่อ่ะ
ชื่อเก่งแล้วเป็นหอจันทอง
พ่อจันทอง
อืม
เนาะ
อืม
จันทอง
อยากกินไหม
มีลูกมีหลานจักคนลูกจักคน
หาลูกให้ก็หลายนะ11คนแต่เสียคนหนึ่ง้
11 คน โอ ลูก
ยังสิ
เบิดแห่ 12คนมันเสียไป2คนแล้วนี่
โดยโอ้ยังแข็งแรงเนาะ
มันนำหาย
นี่ก็ลูกหา
ลูกหลายคนก็มาช่วยให้ช่วยนาได้หลาย
อืม อืม อืม
เนาะแล้วไว้เนาะ
อ้าวเฮ็ดให้นาเขาก็มาไถมาหยังซอย
โดย โอ้ อุดมสมบูรณ์อยู่เนาะทางเขตนี้นะ
อืม
อาจจะให้
ปะ
รบกวนลุง
ปะเลย
พาไปหาหมู่คู่รุ่นเดียวกันพอดีมื้อนี้มื้อค่ำเลยเนาะ
อืมอืมอืมไปก็ได้
มื้อนี้ บ้านหยังตะกี้นะบ้าน
มันนาหอบ
บ้านนาผาหอบ
นาผาหอบ
นาผาหอบทำอิฐนะ
นาผาหอบ
มันเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านหุ่นซัก
โดย บ้านนาผาหอบ เพิ่นก็ถามแหละตะกี้ว่า
ยังบ่อยู่
ว่าอยู่บ้านนาผาหอบเด้อสินะเพิ่นก็ว่าแนวนี้
อืมอืม
บ้านนาผาหอบนี่ก็ผมอิดก็คิดบ่ออกแหละมาอยู่บ้านนา
อ่ะอ่ะ
แล้วมาเห็นแล้วก็ดีใจแล้วซินะดีใจ
อืม เออหามหาก็ดีใจแล้วคืออื่นว่าเฮินไปอยู่ที่ใดก็บ่ฮู้แหละ
โดย
แต่ออกจากโรงเรียนไปแล้วว่า ยามข้าว จักเฮือ
โอ้ เอามือกัดห้องพี่น้องทั่ว จะมาดำยาเด้อ
ได้ลูกพายจักคนลูกเขยจักคน
ไอ้ยังไม่เฮาเด้อ
มาลูกหา 3-4คนแล้วว่า
ลูกเขยเด้
ลูกเคยก็สี่
8คน
เคยสูง
ลูก
ลูกเฮ้ยกะซี่เด้อ
เออแม่นนี่
อาลี
สี่
เฮาซา
เฮาซี่เคยซี่ เฮาหาเฮาหา
เคยสี่
นั่งลงนั่งลง
โอ้ยังแข็งแรง
ไป ไปหาคน ผู้หนึ่งบ่ได้เมีย
ยัง ยังนึงบ่ได้เมียเทื่อ
ยังผู้หนึ่งบ่ได้เมียเฮือนนะ
โอ้ ลูกหลาบ่ยังบ่ทันได้
บ่ลาแล้วมันฮักเป็นคน
หน้าลูกหลานน่ะ
ละ คน
แต่ลูก
ลาวชาวลาวอยู่เฮือน
โอ
ลูกสาวห้ลาน
โอ
ร้าน
หลานหลานเนาะ
้
เชิญนักเรียนเชิญนักเรียนเหรอเฮือนนั่นอันเดินหาคนเนาะ เฮือนเดี๋ยวว่าสิรักสิแรง เดินหานั้นบ่ได้ช้อนแหละ เฮือเปลวอยู่โรงเรียนนี่ มีเรื่องอันนั้นเชือนขัดเป็นหื้นหุ่นนี่
เขาจีน
จีก
ไม่ใช่จีน
ยอกกันม่วนเนาะตะกี้สมัยตะกี้
เดียวกัน
เขาหดนำเขา ไล่หดนำกันนี่
แม่น โอ
เข็นไฟอัน้เข็นไฟซุมกันกะอยู่เฮือนเขาชุหานนี่ นั่งเบิ่งเฮือ มาแล้วก็มาช้อนเท่าแหละ
ชื่อหยังล่ะป่าชา
หันก็ จัน
จัน
ຊື່ຈັນແມ່ນບໍ່? ຊື່ຈັນ
นางจัน
อันหูละโหหามเราก็ได้
ຊື່ຈັນ เพิ่นก็น่าจะฮู้อยู่เนาะ โดย
หามเราก็ได้
โดย
เฮือนเฮาสหาเฮือนลุงจันเฮือนชื่อเสียงปันลุงจัน
โดย
เฮาสหา
ได้ส่งคลิปไปให้เพิ่นเบิ่งเพิ่น
อืม
ปะจะตะเบะละ
คันว่าอยากเห็นเราสิไปซอกหา
อืม
ให้เพิ่นเบิ่งซอกหาครอบครัวอันนี้นี่แม่โสภานี้
อืม
ถามเบิ่งเด้อ
โอ้ฮัลโหลไอ้กัน
ถามเบิ่งว่า แกเขาลงอันวังหวัดนะลืมเลยติแกค่อยลงวังหวัดเลยวันนี้โดดอีโดดวังหวัดน่ะหลุดมือนี่ก็โดดลงวังหวัดหนูเดียว
ไอ้กัน
เฮ้ยสบายดีเอออายุหลายแล้วเนาะ จะได้เขาเฮียนน้ำเฮินนี่น่ะบ่เคยเห็นตอนเขาเฮียน
คือเขาร้ายเลยแน่
ไปอยู่ นี่แม่เฮาอยู่ข้างหลังนี่เห็นบ่นางกองน่ะนางกองน่ะนี่อยู่เนี้ยอยู่หน้าเนี้ยอยู่บนซักเปลี่ยนบ้านเป็นชื่อบ้านแล้วเจ้าเสียไปแล้วฮอน่ะแม่ก็เสียแล้วเขาอันเขาเสือหาก็เสียแล้วดิอันเฮือนเจ้าฮักนะเฮือนนางอ่อนจันนะในบ้านเนี่ยคิดห่วงเฮยยังพระสุหานะ
เป็นโฮโซฮาแล้ว
เป็นหอสุหาหิลานะหิลาเป็นหอสุหาวันเจ้าหักมันแปะเฮือนล้านนะนางอ่อนจันนางอ่อนจันชื่อนะนั่นยังย่างไปใช้ก็ย่างแล้วเขาเจ็บแข้งเจ็บขาเขาหูก็ตายแล้วดิเขาหูเขาเรียนเขาบุญหันตายหมดแล้วยังแต่น้องเนี้ยเขาเรียนเขาบุญหันเขาหูตายแล้ว
อยู่แข้งอะไร
บ่แม่นหาบุญทันนี่ อันน้อง อีจันดาหิ เฮาฮู้นี่มันน้องนางสาวเขา ชมพูหิ อืม อืม อืมอืม อืมนางเหียน นางบุญเหียนนางซ้อนชื่อน่ะ เขาเฮียนหบกัน ยังนางซ้อนก็อยู่ นางบุญเฮียนก็ยัง อืม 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 ของเขาเฮียนตั้งแต่ 75
เอาเพิ่นมาสอนโรงเรียนอีหีคือว่าผู้น้อยชู
อืม
แม่บ่บีมันเฮานะมันเจ็บบ่เนี่ย
เป็นเยอะสบายอยู่คนอยู่ดีสบายเนาะ อืม68นอนอยู่นาตลอด เฮาฮู้ฮู้ใหญ่ๆกูหมู่นี่เขาเฮียนนำกัน เป็นพ่อนักเฮียนอยู่นี่ เฮาเช้าก็ยังเฮาเช้านะ เฮาเช้าให้ก็ยัง เฮาซีก็ยัง คนรุ่นเดียวกันยังสองสามคนผู้หญิงก็ยังหลายว่ะ แอบมันกีฬาแล้ว น้องตกนั่นนี่ <laughs> อืม อืมตกไม้หัดกายนั่น ได้ปัวดินน่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยังคดอยู่ดิ
ไปสู่ห้อง
เชียงไทรก็ตายแล้ว อืม
นี่จะเป็ดนี่